หน้าต่อไปนะครับ ให้เรียงประโยคให้ถูกต้องนะครับว่าประโยคใดมาก่อนนะครับ ตัวอย่างให้มาข้อแรกคือ May I ask you some question? ฉันขออนุญาตถามคุณนะครับ สักหน่อยได้ไหมนะครับ ข้อ สองก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย ประโยคไหนเอ่ยข้อ สอง Yes, of course นะครับ Yes, of course ได้สิ ต่อไป เลขสาม Where does your father Where does your father work? Where does your father work? พ่อของเธอทำงานที่ไหนนะครับ ถามที่ไหนก็ต้องตอบเป็นสถานที่ข้างไหนเป็นสถานที่เอ่ยตอบเป็น พ่อคือผู้ชายใช้ he นะครับ H E ตอบเป็น He works on planes. He works on plane. เขาทำงานบนเครื่องบินนะครับ ต่อไปต้องเป็นประโยคคำถามนะครับ ต่อไป What does he do? What does he do? นะครับ เขาทำอาชีพอะไรนะครับ ถาม he ก็ต้องตอบ he ตอบเป็น He is a pilot นะครับ เป็นนักบินนะครับ ต่อไปคือ thank you ขอบคุณ ตามมาด้วย you're welcome. You're welcome แปลว่าไม่เป็นอะไรด้วยความยินดีนะครับ ต่อไป ให้เอาประโยคมาใส่นะครับ เอาประโยคมาใส่ ข้อแรกนะครับ Who's that? Who's that? เขา นั่นคือใคร นั่นคือใครนะครับ ถาม that ก็ต้องตอบ that นะครับ ข้อไหนเป็น that ตอบตัว D นะครับ ตอบเป็น that's a Peter นั่นคือ Peter นะครับ ต่อไป What does he do? What does he do? เขาทำหน้าที่อะไรมาดูซิข้างบน ข้อไหนมีอาชีพปรากฏอยู่ ก็คือ E he's a pilot officer นะครับ ต่อไป Where is he from? นะครับ มาจากประเทศแคนาดานะครับ ต่อไป What his nationality? What his nationality? เขามีสัญชาติอะไร เป็นสัญชาติอะไร แคนาดาก็ต้องตอบเป็น Canadian. He is a Canadian. He is Canadian. ต่อไปนะครับ สุดท้าย thank you ต้องต้องตอบไปอะไรครับ You're welcome ไม่เป็นไร ต่อไปนะครับ ให้เอาศัพท์มาใส่เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ This is Tony White. This is Tony White. นี่คือ Tony White นะครับ ครอบครัว Tony White นะครับ He is ten years old. Catherine is his mom.
He is ten years old. เขาอายุสิบขวบ Catherine is his mom. Catherine คือชื่อของแม่เขานะครับ แม่ชื่อว่า Catherine and she is a อะไรเอ่ย เอาอาชีพมาใส่สิ shop assistant นะครับ ทำงานเป็นผู้ช่วยขายนะครับ She works in a shoe shop. She works in a shoe shop ก็คือทำงานอยู่ที่ร้านขายรองเท้านะครับ His dad is John and he is His dad is John พ่อชื่อว่าจอห์นนะครับ And he is อะไรครับ พ่อทำงานอะไร Police officer นะครับ ก็คือตำรวจ He he อะไรเอ่ย He works นะครับ เติม s นะครับ in a police station ทำงานที่สถานีตำรวจนะครับ Tony has got a sister. Tony has got a sister. Tony มีพี่สาว Her name is Mary นะครับ Mary นะครับ and she and she likes นะครับ likes music ชอบดนตรี Mary ชอบดนตรีนะครับ Tony has got a happy family. Tony มีครอบครัวที่มีความสุข ต่อไป ให้นำคำข้างบนนะครับมาแต่งประโยคนะครับ This is a Polly. This this uh, this is Polly. นี่คือ Polly นะครับ She is twelve years old นะครับ หล่อนอายุ สิบสอง ปี Her mom is Farah and she her mom is Farah แม่ชื่อว่า Farah and she is a teacher เป็นครู She works in a school นะครับทำงานที่โรงเรียนเองนะครับ school แปลว่าโรงเรียน Her dad is Arnold and he's a doctor. He works in Saint Peter Hospital นะครับ พ่อเป็นหมอทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล Saint Peter นะครับ He works in Saint Peter Hospital. Polly has got a brother. Polly นะครับ มีน้องชาย His name is Billy and he likes sport. ชอบกีฬา Polly has got a happy family.
ต่อไปนะครับให้โยงเส้นนะครับ จับคู่ เริ่มที่ข้อแรกนะครับ Who's that girl? เด็กเด็กผู้หญิงคนนั้นคือใคร girl แปลว่าเด็กผู้หญิงนะครับ ถาม that ก็ต้องตอบ that นะครับ ถาม that ก็ต้องตอบ that นะครับข้อไหนเป็น that เอ่ยถาม that ก็ต้องตอบ that ก็คือ that Kana Kito Kana Kito นะครับ นั่นคือ Kana Kito นะครับ Is she a new student here? Is she a new student here? หล่อนคือนักเรียนใหม่ใช่ไหมถาม is he ถาม is she ก็ต้องตอบ she is นะครับ ถ้าใช่ตอบ yes she is ถ้าไม่ใช่ตอบ no she isn't ตอบเป็น yes ข้อ B bird นะครับ ต่อไป ข้อ สาม Is she Chinese? หล่อนเป็นเอ่อคนจีนใช่หรือไม่ ตอบ no she isn't. No she isn't นะครับ no ไม่ใช่นะครับ หล่อนไม่ใช่คนจีน Where Where she from? มาจากที่ไหน ตอบเป็น she from Japan. She from Japan นะครับ มาจากญี่ปุ่น Is she is our class? Is she in our class? หล่อนอยู่ในห้องเรียนของเราใช่ไหมอยู่ชั้นเดียวกับเราใช่ไหม ตอบ yes she is นะครับ ถาม is she ต้องตอบ she is นั่นเองนะครับ